สวัสดีครับแอดมินวันนี้ป้ายเล็กหน่อยวันนี้วันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกเก้านะครับครั้งที่หนึ่งร้อยสิบสองนะครับบัตรนี้เป็นครั้งที่หนึ่งร้อยสิบสองตรงกับวันที่หนึ่งเดือนมีนาคม ผู้สกุลลสัากิบเก้าข้าพเจ้าหลามติเก็บทองของเ,ขเพี่ยงวาชาสาธายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอริยบูชาแด่องค์พระความติดเทวเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จุหลวงปู่บุญเดือหลวงปู่สิณาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเช้าของวิชาจินดามณนขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทานาในการสวดสาธยายข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตติคูบาอาจารย์และเทวดาทั้งหลายโปรดจงรวมบนดาให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมัญตจากกวาราสุอันตระคจุเทวดาสัทธมังมุนิราชสะสุนันตตสะขโมกขะถังสกเกกามจะาลูปิเสริคาราตเตจันสาริเขวิมานีเีเปรัตเถจักขมีตรวนาคาหเนเคหวัตถุมหิเกเตภูมมาจิยันตุเทวาชระาระวิเสเมยักขะกันตะพนกติสันตะทันติเกยังมุนีวะ lak wa ja nang sa tho mi tan tu thamma sabana ka do ayya badanta thamma sabana ka do ayya badanta thamma sabana ปวสวดมาคัสิทิค่ะนโมทัสสะภะคะวะโตอะระหะโต s a m าสพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต sama สะโมตัสสะปวสวดสัจการิยคถานติเมสานัังอัญญพุโธมสานัังวรังเอตินัสจะวชนะสสติมหุโตสัพพธานติเมสานังอัญญธรมโมมสานัังวรังเอตินัสจะวชนะสุติมหุโตสัพพานติเมสานันงอัญญทังโคมสานัังวรังเอตินัสจะวินะสสติมหุโตสัพพ บรสวดมหาการุนีโกนาถุอติกาคาถามหาการุนีโกนาถุหัตถายาสัาพพนิตังปุเรตาวะปารามิสัพพะปโตสัมภูมุตมะเอเตนะตาจวปเชนะมาหัวตัวสภูปปตะวะมหาการุนีโกนาถุหิตายาสัพพะพนิตังปุเรตาวะปารามิสัพพะปโตสัมภูมุตมะเอเตนะตาจวปเชนะมาหัวตัวสภูปปตะวะมหาการุนีโกนาถุสุขายาสัพพะพนิตังปุเรตาวะปารามิสัพพะปโตสัมภูมุตมะเอเตนะตาจวปเชนะมาหัวตัวสภูปปตะวะ Bosut Mahasamay Sut, Ewa Meso Tang E Kang Samayang Kakawasake Sut Pada Teka Pita Watu Seming Mahawane Mahapatikusangkena Suting. Pada meti hipiko sate hipi sepihewa arahan tehi thasahih calakatuhi teva daye kuye na seni padita hundi. Pakhawan tanthasananya hipiko sanganca ataku tertudang tutowa sekayika nang tewa nang itatohuti ayangko pakhawa sekesu wiharatika pelawatu seming mahawaneh mahataveku sange nak tadiing paca meti hipiko sate hipi sepihewa arahan tehi thasahih calakatuhi teva daye kuye na seni padita hundi. Pakhawan tanthasananya hipiko sanganca yanuna menyampi ye na pakwatienu pasak maja ma ubasakiri

Imang Dhamma Sakitang Takitala Yewa Abadati Tanggati Atako Abadati Wata Bhagavato Satiki Imang Tang Atano Ujok Makang Su Salak Tenai Dikap Hitawa Itali Yani Alakani Aditati Imang Dhamma Sakitang Takitala Yewa Ataku apabila dewa tapak awat atau sendi ke iman kat tengah bahasa cipta wa kilang cipta wa indah kilang uha cama ini jalan ti itu tapi mana cakup mata tu tanpa susu nak cahate ataku apa apabila dewa tapak awat atau sendi iman kat tengah bahasa ye ke tipu tang sana nak cahate senat ekamis setiap yang pemimpah yang manusia yang dewa kaya yang peribuli santiti.

เทวทัสัปริธาวิสติสยธาติมายังิตกสีบิกขเทวกายนางนามานิกิตยสิมิพิกีเทวกายานางนามาิเทศสมิภิกขีเทวกายานางนามานิตังสุนาทาสัตุกามนิสโกรธาพสิสมิเิเอวัมพันเตติโกเตภิกพระขาตปัจจโสสงพระาเอธโบจ ເສមຣກກະມະນຸດກະສະມິຍະທະພຸມມະສະທັດຕິຕາຍେສີຕ ავ ະລານິນາລົມຫັງສາພິຊາພະລົງໂອທາທມະສາໂສຕາວິປະສັນນະມະນາວິນາພິ เตจตะอวะมะกะลุสตะวะพุทธัสสะสังเตสะโพยานังอมนุสสานะทัสสะนังอะะเกนะตะมัทะสงอะวะเกสหัสสังอาสาสะตะลิงตะทังเอเกสหัสสานะอะมะนุสสานะมัทะสงะะเนตะมัทะุงทิสะะะยะปุญหงัะสะังอิญญาวะิตวะนะจะกะมะตะตุอัมปะเยสะทสะวะเกสะละละติเจวะกญภิกันตะวิานะกะยะิตะสะมกะรอนุปะตะ tak sahasa wayak ka manto ka beda wata wai ti mentau cuti mentau pon nong bung piku nong sibadu wana chat sahasa hai ma wata no iti mentau cuti mentau pon nong antu yer satia nomo tanda mapi bung piku nong sibadu wana ta kila ti sahasa jaka nana no iti mentau cuti mentau pon nong antu yer satia nomo tanda mapi ka bung piku nong sibadu wana ite te to wala sahasa jaka nana ta wani no iti mentau cuti mentau pon nong antu yer satia nomo bung piku nong sibadu wana wai samita pa chat sata no iti mentau cuti mentau pon โยสะเสิมตทามพโกุภนังเซปิปันังมิโดราชักใโกเบยงภรัานิเวสานภีโยนังสัตหัสักยักษ์นังปยิปปะปัสติมิโดราชักโสุะคสเซปิปังโริมันจติสังรัตตะรัตโตอัตปัสสาติขจพันังอธิปติมหาราชายาสสตุปุตตปิตสภะอวุินทนามามหาไรทิมโตจติมตวันนโตยสะสตินมุทนาโมเพียงโกมุภีงเป

วิภูจะวิภูทศหาจัตนุกรรมเสตโทจักินุมันโทนิคันตุจปนาโทโหปามโยเทวสุโรจมาติติจิตาเตโนจักขันตพุณนะโลราโชนะโลราชาชโนสภูอกูมัญจติโกเชวติมพดุเสันวัจเสอเอเตเจนเยจะราชโน

ทิพไธชพปิกิวิสุทธะจักโหเวหายะสัตย์ว่านมัมยะปิตากิตระสุปนัยอิติเตชะนังอภิญญาตฐานนาขาราชนะมาเสสุปนันโลเกมะคัสิพุทโธสัสนาหะหิวาจาหิอุปาวะหยันตานาคาสุปนัยสัตวมังคังสุพุทธังชิตราวิเชรัตนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวาสวะสาิติอิติมันโตยัสสทิโลกาณัคจามหาภิสมัอสุราธานาวิกัสวิปัสสิติจิจัก ภาหาราธุนมุจิสหสตาันจาปลิปุตมังสเผโดนักจะนามกัสนาหิตาปริงเสนังลทัดมมะกัมมงสมโยธานีพันธะกุนังเสวีวนัง

wannan wanto ya sasin mota na mafi kamo fi kudin su bude wannan a ta ko sabo da ba cha da arewa alatika aritaka cha locha cha bumma bufani fate no walu na san hata macha a jota cha ne chaka su da aku aku wasu bane sino ta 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 safe na wani didi mota choti manto. wannan wanto ya sasin mota na mafi kamo fi kudin su bude wannan sama na maha sama na manusa manusa tama kita patutika aku aku manu patutika hataku hanayo tewa ye cha Lohi Tawatino pada kah mahapada kah aku tewa yesa sintotha te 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 takaya sphenanatawan ini ti mantujo ti mantu yesa sintotha nu mupiku mupiku deng sepediwenang sukakar lumaha aluna akuwe kana sasa o takaya ha pomuka aku tewa bijakgalasa thamata hara kejamiska jasatino thanayang akar pecunoyo chisa pwi sate te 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 takaya sphenanatawan ini ti mantujo ti mantuwan nu mantu yesa sintotha dama apiku mupiku deng sepediwenang kaymiya tun sitayama นิมมาจฉะวะนิมานติโนอะกุอัตถะโกปะระหนิมีตาเตตเตตตกะยะสะเพนะตะวานินติมะโจชติมะวะนะวันตจะสะเตนุโมทนมะภิกขุภิกขุังะเวะนังสเเตทวะนิกายะสะเพนะตะวานีโนนามันวะยะวะอะคัญญุเจัเจจิะสหะุะชาติมะะนังอตินมะนทะเมะตะนังนะคังจันังวะอาสิตาติตังสุะมาปะระมะโตจะปุอิติมะโตสหะสันนังะสสโสะคสะติวะนังสหะสพะมะโนคะนังมหพรมะ หิติททติอุปปนโนชติมนตพิสสมัครโยยัสสะสีโสทะเสตศักอิเตระอะโกปะเจกะตะวะติโนเตสัจจมัตะตุอาคหานิโตปริวาริโตเตจันตะเพอภิกันเตสินเถเสเวสพรหมเกมารเสนาภิกามิปัสสกนหัสสะมันเถียงเอทะขันธะพันธะระเคนะอธมัตถโวสมนตัปริวาริทา mau gu mencita ko cinang iti tata maha seno kana ha seno ape sajik panina tata maha hanca serang kata wana pera wang yata apa tanak yanto tawitu tata so betu sang wati sang kusok sayang wasi tanca sabang bina bawa kita wana abang tajik sata sawa ke lati marak sena api kata tapi kubo te apa makadung sota wapu dan senang ala kehi pakamung ne sepewi ตตบทสวดจุนละชัชยะระกรพระโมูมิพุทธเตจัส รัตนนตยธรรมิกาเตชะประสิทิปฏิทิวานาดียะปาริมิสุระตริติพัฒมาเอินตาจตุโลกะลาคัมพีละกัสสมุทาพุตุงคังคาจัพรรมาชัยยะปฏะสิทธิปวันตุเตชัยยะชัยยะธารณิธารณีอุตติอุตตินทีนทีชัยยะชัยยะขะคนละตนนิสัยนิไลเสนะเมรุราชพนราชีชัยยะชัยยะคัมพีละโสพีนาคินทานาคีพิสัจัพุตากรีชัยยะชัยะทุนิมิตาโลกคชัยยะชัยยะสิงคีทุธาธรรมุกชาชัยยะชัยยะบุลนามุกขสัตตาชัยยะชัยยะจัมปาทีนาคุลกกันทกชชยยะะ กขจกณะตูลงสุขะผู้ชงสีหาพยักทีปะชยัคเชยบาลุณะมุขะยาตาชิตาชิตาสินาดินภูณะสุธินารดีชยัชยะชยสุขะสุขชีวีชยัชยะชยทะเลนิตารีสัตตสุชยะชยะชยทะเลนิสาตินสัทตาชยัชยะชยมังกราชลัญยาภวเกชยัชยะชยบาุณะยัะเกชยะชยและกระสือสุระพุทธเตชา ชัยยะชัยยะพระเมนทกนาชัยยะชัยยะอาชาติรัตสัจชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสพังชัยยะชัยยะอรหันตปฏิเจกพุทธสวังชัยยะชัยยะมหิสุลนะลุนเทวชัยยะชัยยะพรหมสุลโกชัยยะชัยยะนาโกวิลุละหะโกวิลุปโกเชนิมนาวิอินโตจวินาเตโยจักุเวโรวนุลุโนปิจักอคิวายโยปัจุณหโหกุมาโรทัทธัตละโกอัตถาราสมาเทวสิทิตาปัสสะอัตโยอิสิโนสาวกัสสพาชัยยะลาโม พระวันตุเตชัยยะธรรมโมจะสังโฆจะทัศปโราชัยยะคังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสตีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหูตุเตชัยยะมังกังชัยโยพิพุทธัาสิริมโตอายังมรัสสจพิมโตปาราชัยโยโอเคใส่จ่มปุถิมณีปโมทิตาชัยยะตถาสัพพะมัะการังมิหิสโนชัยโยพิพุทธัาสิริมโตอายังมรสัส Jab tapi matu pada caju OK sejam pulih mandi permudita cajya. Tatkah indah kanam hisi no caju pi putus asli matu ayam mala. Jab tapi matu pada caju OK sejam pulih mandi permudita cajya. Tatkah teh wak kanam hisi no caju pi putus asli matu ayam mala. Jab matu pada caju OK sejam pulih mandi permudita cajya. Tatkah supan kanam hisi no caju pi putus asli matu ayam mala. Jab matu pada caju OK sejam pulih mandi permudita cajya. ตถานะคะกนามือิสิโนชัยยุกอิพุติสสิดิมาโตอย่างมั่นใจจะปิมาตุปราชัยยุคเคซยงพุทธิมันเดปโมูติตา ชัยยตถาสภามคณามิฮิซินชยันโตโคติยามริสักยานังนันเทวันาโนเอวังตะวังวิเชยุหูหิชยะสุชยยมังคเรอปาริจิตปังเกสีเสปตะวิปภคะเรอภิเศกเสภะพุทธนังอคบปัตุกามุจติสุนักตังสุมังคารังสุปะปะตังสุมุติสังสุขอนุสมุหโตชาสุจิดังปรามาจาริสุปะตะกินังกายจักมังวะจักมังปะตะกินังปะตะกินังมนุกังปะนิติเตปะตะกินังปะตะกินังนิกาตวะนาราปันติปะตะกินีเตอัตหาตัสสุขิกาววิลุะหะพุทธาสะเร aroka sukita ho ta saha sapai pi yati pi tunan to pon asmi thani adhika ta ti karyo ka satha ho sukita ho to sapatha lakkan to sapatha tanang lakkan to china sa sanang ya kan ti patana na te sang sapai pole to pa no bahwa satu pas sang bas luka cu patwa te sang ni wale to sapatha ka ya sukang cita sukang arahan to yata rahang Bersuatu mania masuk tang, eh sutang, eh kang sama yang pakai wasawati yang wihalati cedawan ni, อนาคคากุจิกัสอาลามิตาตระโกอภะกวาปิกุปะมันเตติภิกขวาติปัฏฐานเตติเตภิกขุภะกวาตปัจจสุสงภะกวาอิทธาธวะชาอุปธรรมวาปิกขเวตาถาคกัตานุตุลาภาวาตาถาคกัตานุติตาวะเถระตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสเพสังขาอานิจาวาติตังตาถาคตุอภิสัพพุจติอภิสเมติอภิสัมพุชเตวะอภิสเมิตวะอาทิกาเตเตติปัญญาปิติปัญธาปิติวิวรติวิภัชติปจณีกโรติสเพสังขาอานิจาวาติอุปธรรมวาปิกขเวตาถระตานุปป harma ตาเถระก ว่สัทธาทุตธรรมทิตตตาธรรมนิยมมตสเพสังขารทุกขาติตังตถกัตุอภิสัมภูจติอภิสมิติอภิสัมภูชตาวาอภิสมิตาวาเจเขติเอเสติปัญญาปิติปัฏฐาปิติวิวะลติวิภัชติอุทเนกโรติ สัพเพสังกัลทุกขติอุปะธรรมาปิกเวตถาคตานังปะธารมวาถาคตานังทิตาวะถะถะทุตมติตะธรรมะนิยมตาสสะเพสัมมาอนัตตาติตังตถะกตุอภิสัมุจจติอภิสมิติอภิสัมุจจตวะอภิสมิตวะอจิขติเตสติปัญญาปิปันธาเปติวิวะระติวิภะจติอุตนิกโรติสัพเพธัมมานัตติธรรมโวจักภะวาอัตมานาติภิกขุภะกวะโตภาสิตังพิดันทุนติ บสวพระเตกัตะกะถาปฏิตังนานวัขเมยะนปฏิกังเคอนกบุคคลไม่ควรทำคิดถึงสิ่งที่ลงไปเดาด้วยอะไรได้ไม่ควรประมงถึงที่ยังมาไม่ถึงเยะที่ทำาิหินันตังอภุมัญจะอนกตังสิ่งเป็นอดีตกลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาเป็นจุดนัญจะโยทำมังกถรตวิปัสสีอสังหิลังอสังกุปังทังวิเทมนุสภโรหเยเพื่อใดอันทำเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างจำแยงไม่งอนเงินก่อนเกควรกระลบอบูนการชนนันไว้อันเชนว่ากินจำ นนอินุสังขลันตีนมหาเศนแมนชุนภพากรารปฏิเสธต่อแมชุนเพึงมีเศนมากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหารลิมาตะปิงโอโหดันตามันที่ตังตัง,ตง,ตงวเวพาเตกันลันโตเสทันโตอาชิกเนมุนีมุนีผู้สงบน้อมเก่ารเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดการข,ขังกลางคืนและขังวันและขังคืนเมื่อผู้เป็นอยู่แม้เพียงเลยทีเดียวคณาชม กฎสวดธรรมะสังเวคปัจจเวคคณะสเีสังฆานิจารสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดเกิดแล้วดับไปแล้วมีเราหายไปสเีสังขารทุกข์สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตัวเนี้ยพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสภีธรรมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่าตนของเรา ทุ่วงชีวิตตงชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนมันนั้นทุกวงมันนั้นนังความตายเป็นของยั่งยืนเอาว่าสั่งไม่ยามม่ตัตังอันเราจะเพิ่งตายเป็นแท้มันนั้นนังปิโยสังเมชีวิตตงชีวิตของเราเป็นมีความตายเป็นชีอสุดรอบชีวิตต่งมีอันนี้จะต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมันนั้นนังเมนี้จะตางความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าแต่ควรที่จะสังเวียอายังกายโยอาชีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่อย่างอเปตมิญานุข e ันปัสจาจักปิญญาอจุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว ที่เสรษฐีจากนอนทัพปัทวิงซึ่งแผ่นลีคาริงกระรังอีวะประดุดดังวัฒนไม้และธันฝืนนี้และทังหาประโยชน์นี้ไม่ได้อันนี้จ้ว่าจะสังขารสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปตะวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชติกานเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังโวฟอนสมุสโกความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นทรงอย่างยิ่งสัพเพสัตตมนันติจัดสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่เมื่อเดินสุขจะมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายถ้าเทัตตตยยยยยุคคววาาาามมมมมสสงัในนีีี้่่อแกเเรล ໂບດສົດເມດຕາຍັງກິຈິຍັງກິຈິຄຸສະນັງກໍາມັງເສພິຫິພະເທຫິພະທັງບຸນຍະລົກອະນຸໂມທະສຸຊະນັນ

บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมปุิสัตว์อัคติมายะอิติปะกวานโมปุิสัตว์อัคติมายะอิติปะกวานโมปุิสัตว์อัคติมายะอิติปะกวาปฏิทานตคถายาธิวัตสันติเวหาดัมตินิโทเปีคาเลโพธิตหิเตหิเเลโพธิเตเลเตหิงติงตาธรรมธาเนนะปวันตูพชิตาสวถิงกาเลเทนะมิหาธรรมธาเนเทนะจามัตยานวากาจามิโกสารมิกาธนปติปัสกาขมาเจเจสาวมิคมาอิสราสาวนพุตาสุกิตาพระวันตูเตจารพุชายีปิจจะธมัสสะ Antasampawat Sangteja Tato Athamo Papanika Niyanaika Thamapalan Pagita Te Sapevitu Kaskaretu Sangkayanta Tu Cedang Tathamo Thamathara Japukarasangkuho Tu Samakowat Athanya Jai Taya Jai Amhe. Lakatu Samamo Sapevitama Jodini. Muding Sapukunya Matamanya Pabijite Pasanaho Tu Sapevit. Pannenoputta Sasana Thamathalan Pabishanto Kari Thibhup. เพวัสสัตว์ปุติภาวสัตว์ตนังธรรมิทังนิโตมีเนิงมาตาปิตาจะอตจะจังนิจังและกติปุตตะังเอวังทำเนียและนัชโนปะชังและกตุสัพทาเทวดาอุยโยชนกตธรทุกขปขจจ้าเนิทุกข์ขยาพเจ้าเทนิปเจาโสก์ข้าพจ้นิโสข์หัตุกข์สภีปปันนิโนเอตาวัตจัอัมเฮหีตาปังปุญญาสัมปังตาเพติวันุโมตตุสัพพะสัมปติเดียฐานังทัตันตุทัตายะสีลังละกตุสัพทาปะระนาปิระตะหุตุขันจตุเทวดากัตตา สุมังคระคัตเถรสุนตุสปังสุมากระังลังคตุสัพติวัตตาสัพพุตานุภาเวนะโสตีหุตุนิลัตตะดังหุนตุสปังสุมากระังลังคตุสัพติวัตตาสัพพัฒมาณุภาเวนะโสตีหุตุนิลัตตาดังหุนตุสปังสุมากระังลังคตุสัพติวัตตาสัพพสังคานุภาเวนะโสตีหุตุนิลัตตาลังสัพพิปุทาปะปะดาปเจิกันดจิยังปะรังอรหันตานัจจัญญาลัคขตมิสัพปโสสัพพิปุทาปะปะดาปเจิกันดจิยังปรัอรหันตาน Sapi putih pada pada percaya kanda yang pada alahan tanah caca nak akan demi pada pada percaya kanda yang pada alahan tanah caca nak akan pada pada percaya kanda yang pada alahan tanah caca nak akan pada pada percaya kanda yang pada alahan tanah caca nak akan pada pada percaya kanda yang pada alahan tanah caca nak pada yang pada nak ด้วยอำนาจแ,แหแ่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสายชัยพะพุทธมนีข้าพเจ้าขอน้องก้าอุทิศวันเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชีนีนาถพระบรมราชชนกันปีลวงผู้เสร็จสิจวันกไรอันนี้สรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก่ข้าพอดไปจากทุกโศกรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งใดได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพชอบทำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้ามีสมาธิที่ตั้งมั่นในพระธรรมการส ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลานะอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้บทประสิทธิ์ประสาทพรน้อมสอง่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอวบเดชได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผว้ครอบครองและบูชาทุบการเืิน